ดูตักปลาครับผมมาลอยครับ โอ้ คลิป เที่ยวพลัดถิ่นครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันครับผม วันนี้น้ำมาเยอะครับ นะครับภาพ ฝายน้ำล้น เราก็มาเล่นฝายน้ำล้นกันอีกวันครับ มาดูที่เขาเอาปลาครับ ได้ที่ตักตักเอาเลย มาดึงเชือก ลุงครับ เป็นไงดูหน่อย <laughs> ดูปลาหน่อยครับ <laughs> โอ้ ลงครั้งหนึ่งก็ได้นี่อยู่ ได้เยอะอยู่
มัน
ครั้งละหน่อย
ถ้ามันเข้าก็ตักได้ถ้ามันเข้าก็บ่ได้
อ๋อกาครับ
ถ้ามันบ่เข้าก็บ่ได้สักหัว
อ๋อต้องดูจังหวะมันขึ้นด้วยเนาะ ครับผม ต้องดูจังหวะปลามันขึ้นครับทิ้งช่วงสักหน่อยครับ ครอบเอาเลย ถือว่าได้ครับ รอบสองครับผม ทิ้งช่วงมาประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ เดี๋ยวลุงแกตัก อ๋อได้อยู่ก้นมัน โอเคครับ ปลาชนิดเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ โอ้ปลาอะไรเนี่ยลุงเอาเลยครับลุง
ปลาหมูด
จัดการเลยปลาอะไรนะ
ปลาหมูดที่อะไรหอ
ปลามูด
ครับ
โอ้ตัวสวยเลย เอาไปทำอะไรกินล่ะครับเนี่ย
แกงก็ส้มแกงได้ตาม
แกงส้มนะทอดนะ
ทอด
ได้หมดเนาะ
ได้หมด
โอ้ ใช้ได้ครับ นี่ครับ ได้อยู่ ไต่ขึ้นมาด้านข้างๆเลยครับน้ำไหลนะครับ หลายตัวอยู่นะ นี่ครับยาวไปเลย ออกน้ำอยู่ริมน้ำ ลงยาวไปถึงนู่นเลยแถวยาวเลยครับ จับน่าจะได้เลยนะ โอเคไปจับดีกว่า เป็นแถวเลยอ่ะ เป็นแถวเลยอ่ะ เออ ขาดนะครับลุง ลวดขาดกะ ขึ้นข้างๆเยอะเลย หลายตัวเลยเรียงกันเลย
เอามันมาได้ ปล่อยขึ้นไปเหรอ
เอาเลยเอาเลยผมถ่ายรูปหน่อย <laughs> ตามมาดูครับ โรยเชือกครับ โรยเชือกลงไปตัก อ๋อ ตักม้วนเข้ามาแล้วก็หยุด ไว้แล้วก็ดึงกลับ ได้ขึ้นมาหน่อยครับ ผมน่าจะเอาด้านข้างด้วย เอาด้านข้างด้วยนะครับ มาร์ค โอ้ เข้า ขึ้นมาแล้วครับผม ได้มาแล้ว โอ้ได้เยอะครับ
เข้าได้เข้าได้
<laughs> ลุงที่ใส่ปลาไว้ไหนอะ อยู่นู่นกะ
โดนเลย
อะไรลอยมา <laughs> โอ้ลุงได้ปลาโอ้ได้ปลาตัวใหญ่แล้วลุงเนี่ย
ปลาตะเพียนครับ
ลุงตักเอากับปลาตะเพียนเนี่ย
ครับ
โอ้ ปลาตะเพียนหลายตัวอยู่ตัวใหญ่ก็มีอยู่
เจ็ดสองตัว
สองตัวกะ มันชนิดเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับปลามูด
ปลาหูด
ปลามูดมูด
บูดบอใบไม้เนาะ
ครับ
ปลาบูด
นี่ปลากองแกง
อ๋อปลากองแกง ตัวเหลืองดีแท้ มืดๆน่าจะขึ้นกว่านี้นะลุงเนาะ
ครับ
ปลามันขึ้นตอนกลางคืนเนาะหรือว่าไง
มันถ้ามันขึ้นมันขึ้นหมดแล้วครับเมื่อคืนเมื่อวานขึ้นหมดแล้ว
เนาะ ค่ะ
ถ้ามันบ่ขึ้นมันก็บ่ขึ้น
ต้องมาช่วงมันเนาะ
ครับ มีบ้านแหบ้านไหนบ้าง
ตรงช่วงตรงเวลามัน หลายตัวอยู่ลุง เดี๋ยวดูพี่เขาลงไอ้ ที่ดักครับที่ดักปลาเต้น ปลากระโดด อันนี้ตัวใหญ่ครับชุดใหญ่ไอ้วันก่อนเนี่ยตัวเล็กๆ เดี๋ยวดู ที่เอาลงกัน ต้องโรยตัวครับโรยตัว ของเชือกมัด ลงแล้วครับ อ๋อเอาใส่ด้านข้างครับหย่อนเชือกลงไป ต่อหม้อทำไว้แล้ว ลงไปแล้วครับ นี่ เข้าล็อกเป๊ะครับ สงสัยทำกันไว้ทุกปีครับ ใช้ชุดเดิมทำทุกปี ระยะอยู่ครับ ระยะให้พอดีครับ รู้สึกว่าน้ำจะมาแรงกว่าตอนมาครั้งแรกครับ แล้ว 2-3 ชั่วโมงนี้น้ำยังเบาอยู่อันนี้เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว แก้ใหม่ครับองศาไม่ได้ ที่ดักปลา ลงไปแก้อยู่ ลงไปขยับ หย่อนลงไปอีกหน่อย โอเคครับได้แล้วครับเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยเราก็รอปลาเต้นอย่างเดียวครับ โอเคครับวิหคพลัดถิ่นครับวันนี้มาดูลุงๆตักปลาครับที่ฝายน้ำล้นครับผม สวัสดีครับ